ครับสวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับผมพบปะกับช่องครูโคกคือเก่าเหมือนเดิม พี่น้องอยู่ดีมีแห้งอยู่เนาะ ครูโคก ไกลไปไกลมา ลงมาทางใต้ทางครับวันนี้ มาพ่อ เพิ่นเฮ็ดอีหยังดอก มันงามครับอยู่ธรรมชาติ แบบบ้านๆนะครับอีสานบ้านนอก ขอบคุณผู้ที่ติดตาม ช่องครูโคกวิถีอีสานนะครับติดตามวิถีชีวิตการทำมาหากินวัฒนธรรมประเพณีความเป็นอยู่ของชาวอีสานเหมือนเดิมกับพี่น้องผม กายมาทางบ้านคำเกิดกับพี่น้องผมเห็นเพิ่นกำลังเฮ็ดอีหยังอยู่ดอก พี่น้องเบิ่งอาจสิบ่ชัดเด้อครับตอน ที่ย่างก็ไปหาเพิ่นขออนุญาตถ่ายคลิปเพิ่นก่อน เนี่ยเพิ่นกำลัง ไดหญ้าครับเสียหญ้าอีสานเอิ้นว่าเสียหญ้า
เสียหญ้าไปงัวครับ
ข้างๆมองเพิ่นเสียหญ้าพี่น้องว่าบักอีหยัง <laughs> พี่น้องว่าบักหยังนี่ หลายอยู่เด้ครับ ถามเพิ่นเบื้องต้นเพิ่นว่าถิ่มแล้วว่าซั่น <laughs> ก็บ่แม่นแบบถิ่มแต่ว่ามันแบบขายบ่ได้บ่ฮึ เดี๋ยวสิเป็นจังไดเดี๋ยวไปถามเพิ่นเบิ่งก่อนครับพี่น้องผมเจ้าของสวนครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
ครับอดีตผู้ซอยผู้ใหญ่บ้านบ้านคำเกิดครับพี่น้องผมชื่อหยังเนาะครับ
ผมชื่อเอกสิทธิ์ครับ
เอกสิทธิ์
ครับเอกสิทธิ์ทองหนุนอยู่บ้านคำเกิดหมู่7นี่แหละครับ
โอ้ <laughs> เป็นเจ้าของสวนนี่แม่นบ่ครับ
เป็นเจ้าของสวนครับผม
ปลูกหยังครับนี่
อันนี้บักแตงแคนตาลูปครับ
บักแตงแคนตาลูป
บักแตงแคนตาลูป
พี่น้องเบิ่งเอาครับ
ช่วงวางหันมันก็งามอยู่ดอกบานนี้มันถือฝนก็ขายไปแล้วล่ะครับ
โอ้อันนี้จำหน่ายไปแล้ว
จำหน่ายไปแล้วอันนี้มันเป็น หน่วยมันที่มันเสียแล้วครับตัวนี้
หน่วยที่มันเสียคือราคาบ่ดีคือม้วนเก็บไปแล้ว
แม่นครับผม
แต่ว่าก็ยังจำหน่ายอยู่เด้นี่มันจำหน่ายได้อยู่เด้ครับนี่
มันก็มีแต่พวกเพิ่นมาแวะทางเพิ่นก็มาแวะขอซื้อไปกินไปหยังก็
โอ้
เก็บเอาน่ะนะครับเพราะว่า มันก็ได้ทุนได้ฮ้อนได้กำไรได้อยู่ดอก
โอ้ปลูกเองบ่ครับนี่
ปลูกเองครับผม
ปลูกเองขายเอง
ปลูกเองขายเอง
<laughs> บ่ต้องให้เถ้าแก่มาลงทุนให้
บ่ครับผม
โอ้แน่นอนครับ อันนี้เสียหญ้ากองไว้โอ้ยโทษเสียหญ้ากองไว้นี่เอาไปเฮ็ดหยังครับนี่
เอาไปให้งัวครับไปให้แบ้ครับ
เฮ้อ เลี้ยงงัวพร้อม
เลี้ยงงัวเลี้ยงแบ้
เลี้ยงแบ้
มีแบ้
แบ้นี่คนลาวเขาเลี้ยงดีดีเด้เป็นอาหารชั้นเลิศแล้วก็เป็นสินค้าที่เขามักซื้อกันกิน
ครับ
ทั้งบ้านเขาบ่ค่อยเลี้ยงเนาะ
ทางบ้านเฮาบ่ค่อยมีผู้เลี้ยงดอกครับ
โอ้ยอยากไปบ้านเด้อเนาะ <laughs> อยากไปเบิ่งแบ้เพิ่นอยู่บ้าน โชคดีครับพี่น้องผมมาติดตามวิถีชีวิตการทำมาหากินเพิ่นนอกจากที่ปลูกแคนตาลูปแล้ว แตงแคนตาลูปกับเดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างไปเบิ่งกันจักหน่อย ให้คุยกับเพิ่นก่อน <laughs> ค่อยคุยกับผู้ซอยเพิ่นก่อน นี่ บ่เสียหลายเด้อพี่น้องหญ้าก็งามงามเพิ่นก็เอาไปให้งัวเพิ่นบาดกับแบ้สบายปานนั้น โอ้ยอนาคตสดใสครับผมมาเบิ่งแล้วมีที่อันเหมาะสมเลยดินแถวนี้เป็นดินดีครับดินแดง อันนอกจากปลูกแคนตาลูปแล้วเคยเฮ็ดหยังอยู่บ่ครับเป็น
ปลูก
พื้นที่แถวนี้
แคนตาลูปแล้วก็ปลูกถั่วนี่แหละครับหมุนเวียน
อ๋อ
เกษตรหมุนเวียนอยู่นี่นะครับผม
ปลูกถั่วหมุนเวียนเนาะ แนมไปเขียวๆบ่แม่นแนวอื่นพี่น้องผม คือสิแม่นแม่บ้านเพิ่นแม่นบ่อยู่
แม่นครับผม
แม่บ้านเพิ่น กำลังสิ
เก็บ เก็บเครือบักถั่วขึ้น เอ้ยขึ้นข้างมันนั่นแหละครับ
โอ้ เพิ่นปลูกถั่วครับเดี๋ยวไปเบิ่งว่ามันสิงามส่ำใดพี่น้องได้ขายตลาดส่งขายตลาดบ่ครับ
แม่นครับผมมีรถมารับ เอาตัวครับ
นี่รถมารับถึงผีเลย
แม่นครับเมื่อเช้านี่เก็บป้ลาถัดไปนั่น
โอ
เก็บไปแล้วครับตอนนี้ราคามันก็อยู่ปานกลางมันสิมีช่วงดีช่วงบ่ดีนะครับ
โอ้ครับผม
อยู่ ร้อยละ เอ้ยร้อยละ50 บาทบ่ครับหน่วยละ50 ตังค์ตอนนี้
โอ้ ดีเลยเนี่ยครับถือว่าดีเลยนี่
ตอนนี้มันอยู่กลางกลางๆตัวครับ
เนอะ
คันแม่นช่วงมันดีหรือมันอยู่70 บาท80 บาท เป็นครับร้อยหนึ่ง
โอ้ร้อยละ70 80 บาท
แม่นครับ
โอ้ อันแปลงหนึ่งมันได้เป็นพันๆหมื่นๆหน่วย
แปลงน้อยๆนั่นก็ได้เงิน2-3 หมื่นย้อนอยู่ครับแปลง
โอ้ยนั่นพี่น้อง
น้อยๆข้างใน
เอา FC อยู่ต่างประเทศกู้โคก
ก็ได้
FC อยู่ทั้ง โคราช ต่างประเทศนำกรุงเทพพร้อม หรือต่างจังหวัดนะครับแต่เบิ่งคลิปนี้แล้วอยากมาลองเบิ่งชีวิตเกษตรกรก็มาเด้อพี่น้องมีความสุขครับบ่ได้กดดันหยังจนลาออกจากผู้ซอยครับเข้ามาเป็นอดีตผู้ซอยนี่เพิ่นลาออกเลยครับ บ่มีเวลาให้กับทางราชการ แล้วก็ ยอมรับว่า นี่จิตสำนึกเรามีครับผู้ละคนเฮ็ดงานราชการบ่ได้ก็ยังดันทุลังเฮ็ดอยู่ให้ไทบ้านไทเมืองก็เจ้าโฮอยู่เป็นอย่างอยู่ก็มีบางหม่องบางบ่อนเพิ่นว่า แต่ว่านี่เพิ่นว่า ครอบครัวต้องเอาไว้ก่อน แต่ว่าก็ยังให้ความช่วยเหลือกับพี่น้องประชาชนอย่างเช่น แถวนี้ก็จะปลูกมันหลายครับ ปลูกมันหลายบาดนี้ มีพวกมิจฉาชีพไปลักมันตัวเด้ ไปลักมันแล้วได้ยินข่าวมาว่า <laughs> ชุดนี้แหละครับ ทำหน้าที่แทนตำรวจไปหาไล่จับ แต่มาขึ้นเบิ่งจังนึงว่าไปไล่จับเป็นอย่างว่าซั่นไปไล่จับแล้ว นายที่เห็นความดีความงามบ่เกิดไปจับบ่ได้เขาต่อสู้เกิดบาดเจ็บขึ้นมาไผสิรับผิดชอบลาออกเลยครับพี่น้องผม <laughs> โอ้ยอ่อนซ้อนหัวใจเลยเนาะเอาทำหน้าที่ของเจ้าของเด้อครับผู้ซอยหยังก็คือผมลืมเมื่อกี้นี่
ผู้ซอยเอกสิทธิ์ทองหนุนครับ
ผู้ซอยเอกสิทธิ์ทองหนุนซื้อเหรียญซื้อว่า
ชื่อเล่นชื่อยันครับผม
ซื้อยัน โอ้
ครับ
นี่บอกเขาผู้ซอยยันผู้ซอยยัน
นะฮะ
ที่ว่าดังไปถึงเหมือนโคกพระเจ้า
ครับผม
ครับขอบคุณผู้ซอยยันหลายๆครับผมไปเบิ่งป้าบักทัวกันครับผม
ครับครับ
อันนี้คือแปลงแคนตาลูปครับเขาเจ้าปลูกกันแนวนี่แหละใส่ใต้ถุงพลาสติกครับพี่น้องผม นี่ แนมไปหน่วยโคโลเคเลียอยู่ครับ อยู่ติดถนนดำทางเขาบ้านคำเกิดหมู่ใดคือครับ
7ครับ
หมู่7นะครับ
แม่นครับมันเป็นดินอยู่ในหมู่4
ครับพื้นดินนี่เป็นอยู่ในหมู่4บ้านคำเกิดเกินคำเกิดมี2หมู่ครับพี่น้องผม อยู่ในเขตปกครองขององค์การบริหารส่วนตำบลกระจาย ทางเข้าไป คำเกิดหมู่4ครับ นี่คือ แปลงแคนตาลูปกับหน่วยโคโลกิเลอยู่พี่น้องขนาด ว่าหน่วยถิ่มเลยเด้นี่ พูดนะ ว้ายยังหลายๆอยู่พี่น้องเลย แต่ละแถว พาเบิ่งแคนตาลูปไปพี่น้องน้ำลายไหล หวานกรอบครับพี่น้องผม อร่อย <laughs> แล้วก็บ่เป็นพิษต่อร่างกาย พุ่นน่ะปงโคโลกิเลอยู่พี่น้องผมเพิ่นกำลังเอาออก ต่อไปเพิ่นก็สิลงพืชแนวอื่น พุ่นน่ะมีแต่หน่วยแคนตาลูปเลยครับ อยากบ่พี่น้อง <laughs> อยากก็บอกคอมเมนต์ใต้คลิปครูโคกมาเด้อครูโคกสิมาขอซื้อนำเพิ่น ฝากไปให้ครับแจ้งซื้อที่อยู่พร้อมเอาอีหลีได้บ่เว้าเล่นนะพี่น้องบ่มีแนวที่ตอบแทน พี่น้อง FC คุณยาทิพย์ คุณโย คุณประทีปคุณสายชน <laughs> ถ้าได้เบิ่งแล้วคุณน้องเชียงใหม่ <laughs> แต่ FC ครูโคกทุงหมองบอน เอื้อย แม่มอยากบ่ครับแต่อยากครูโคกสิส่งไปให้ <laughs> FC ทุกท่านครับคอมเมนต์เข้ามาผู้ใดอยากแคนตาลูปครับราคาถูกเพราะว่าตอนนี้เพิ่นปัดล่ะคือหมายความว่าเพิ่นส่งแล้วม้วนมันดี ม้วนนี่ก็บ่แม่นว่าบ่ดีเด้ครับแต่ว่าคุณภาพตลาดเขาต้องคัดเกรดอีหลีมันเหลือไว้อยู่ให้ เพิ่นก็บริการ สำหรับผู้มาจอดขอซื้ออยู่ครับผู้ซอยเอกสิทธิ์เพิ่นว่า ติดกันข้างๆกันกับแปลงแคนตาลูป ก็สิเป็นเพิ่นลงถั่วเด้ครับถั่วฝักยาวพี่น้องรุ่นนี้กำลังบู๊ยกำลังงามพี่น้องยาวเอียดเลียดว่า ว่ามาดูให้แต่ผู้ซอยเอกสิทธิ์แต่พอเราล่าออกเด้อ <laughs> เรากี่ข้านให้คนด่า มาเฮ็ดอยู่กับลูกกับเมียกับครอบครัวยังว่า มีความสุขกับพี่น้องผมเบิ่งติงามคักว่า ถั่วฝักยาว ลงพื้นที่แล้วเรียบร้อยเกิดแล้ว <laughs> เนี่ยคนต่อสายน้ำมาพร้อมโอ้ ใส่น้ำเลยตัวนี้ ลมพัดมาปิวสวยกำลังงามพี่น้องเอ้ย กำลังที่เอาอ่อน ผูกเสื้อขึ้น บุ้ย ปาดทั่ว เฮ็ดแบบนี้ตลาดนี่ รองรับเลยเด้อครับผู้ใดต้องการติดแสวงหากะไลจากทั่ว ติดต่อผู้ซอยเอกสิทธิ์หรือผู้ซอยยันนะครับ บ้านคำเกิดหมู่7เนี่ยเพิ่นเปิดน้ำแล้วครับพี่น้องผมวิธี นั่นๆๆเพิ่นยางมาเปิดน้ำ เอาน้ำลงน้ำร่องเลยบ่ครับ
น้ำลงในร่องเลยครับ
โอ้ นี่ครับ เพิ่นสิใส่ เส้นได้ครับ ใส่เส้นได้เป็นตัวเฮ็ดให้เครือมันขึ้น เอ้าหลังจากนั้นเพิ่นเฮ็ดจังไดเดี๋ยวไปเบิ่ง แม่บ้านเพิ่นครับ ไปเบิ่งแม่บ้านเพิ่นเฮ็ดอีหยัง นี่เห็นแล้ว ครับสวัสดีครับผมคุณนายผู้ซอยครับ เป็นจังไดมาดูมาดันนายแท้ อันนี้เขาเอิ้นว่าหยังก็ครับนี่
อืม
เขาเฮ็ดข้างบักทั่วแม่นบ่
จ้า
บ้านก็เอาหยังก็
เอาเครื่องขึ้นจ้ะ
เอาเครือมันขึ้นเอายอดมันขึ้นตาม เอา ปักแนวใดครับบัดนี้
ปักเกี่ยวเที่ยเดียวจ้ะเกี่ยว ซ้อนเที่ยเดียว
เอาเพิ่นก่อกับเป็นต้นทั่วเลยเด้ครับมันสิบ่โยกบ่ค้อนขึ้นบ่ครับ
พอจ้ะ
ว้าย ได้ดีเขาเจ้าตำหูกตำสาดนี่เด้เนาะ นี่ครับพี่น้องผม พาดปั๊บเข้าไปกับเชือกไนลอน เนี่ย แล้วเพิ่นก็ดึงลงมาครับ ดึงลงมาผูกใส่ต้นทั่ว
มันเกี่ยว
นี่ครับ นี่เกี่ยวๆออกทีครับพี่น้องผม
เกี่ยวไปอยู่
โอ้คุณหยาดทิพย์คือที่พอใจเนาะคลิปนี้เนาะวิธีการทำมาหากิน แล้วก็ลากขึ้นมาพาดกับตัวนี้ครับ เป็นนั่น แม่บ้านของอันผู้ซอยเอกสิทธิ์บ่ครับ เพิ่นเป็นแม่บ้านของผู้ซอยเอกสิทธิ์โอ้ผู้ซอยรูปหล่อนี่ พา ขอบพาครัวพาลูกพาเมียเฮ็ดเนาะ เมียเพิ่นยังหนุ่มๆหน่อยๆอยู่เลยครับผู้ซอยเอกสิทธิ์ได้เมียน้อย <laughs> หยอกๆนะครับหยอกๆ นั่นเอามาผูกใส่ต้นมันปั๊บ ผูกแล้วบ่แล้วเด้พี่น้องผมต้องจับยอดมันเดี๋ยวมาเบิ่งยอดสูงๆนี่เพิ่นเฮ็ดแนวใด
เกี่ยวใส่ได้เลยจ้ะ
นี่ครับพี่น้องผม มื้อนี้ครูโคกอยู่บ้านคำเกิดครับหมู่4แต่ว่าผู้ที่เฮ็ดนี่อยู่หมู่7มันบ้านบ่ไกลกันบ่ถึงกิโลครับพี่น้องผม นั่นเบิ่งเพิ่นที่ผูกทั้งพูนบานนี่ ตัวยอดยาวๆสูงๆกันนะครับ เพิ่นที่ผูกใส่เงามันปั๊บ นั่น เกี่ยวปั๊บวิธีการเกี่ยวพี่น้องไผบุนั่นเพิ่นจึงจับใบมัน จับเครือจับยอดมันนะครับพันกันกับ
จ้ะ
โอ้พันกันกับได้ มันก็สิฮู้ปั๊บโดยธรรมชาติเลยเนาะขึ้นตามได้นี่ละบาดนี้
จ้ามันก็สิไต่ขึ้น
นั่น
ก้าวขึ้นบันได
นี่เพิ่นก็สิเกี่ยว เพิ่นก็สินี่ไว้บาดก็ไม่เกี่ยวกับ เงามันปั๊บปลูกหลายปานใดครับอยู่นี่ หมื่นจักหมื่นต้นครับ
ไปกราฟก็ถือกันสองซองจ้ะ
สองซอง เขาอันหูจักพันธุ์มันอยู่บ่ครับ
นั่นมัน เพชรหยกจ้ะ
พันธุ์นี่แม่บ้านผมบอกว่าพันธุ์โอ้ไม่คู่โคกจากดังกูดกาดแน่เด้อพี่น้องผมไม่ขอโทษขออภัยหลายๆพันธุ์เพชรหยกว่าซั่นครับพี่น้องผม เนี่ยนั่นผู้ซอยเพิ่นกำลังเปิดน้ำเข้ามาแล้วครับ ช่องนี้ปกติเพิ่นก็สิเปิดแล้วล่ะแต่ว่าเห็นครูโคก มายืนท้ายเพิ่นเลยบ่เปิดย่านน้ำท่วมครูโคก <laughs> ขอบคุณผู้ซอยเอกสิทธิ์เด้อที่อำนวย อวยใจในวงการราชการคือกันเพิ่นก็เห็นใจเอามาถ่ายทำรถว่าซั่น <laughs> ขอบคุณคุณนายหลายๆครับ อันแนมไปจึงพึ่งเขียวๆอยู่น่ะบ่แม่นแนวอื่นเด้ครับ รุ่นที่เพิ่นกำลังเก็บอยู่เดี๋ยวนี้เด้ครับนั่นอันนี้ปลูกไม้ซ้อนกันขึ้นมาบ่ครับ
จ้ะ
เอาขอบคุณคุณนายหลายๆเด้อครับเด้อ แล้วครูโคกจะพาไปเบิ่ง แปลงที่เพิ่นกำลังเก็บอยู่เดี๋ยวนี้ครับกำลังงามเขียวเป็นเขียวครับ เบิ่งติละพี่น้อง โอ้ยปาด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  ห้องปานเป็ดแล้วครูโคก นี่เพิ่นกำลังปล่อยน้ำเข้าไป เพิ่นสิบ่ลดตรงเหงาวันเด้ครับเพิ่นสิลดดินชุ่มอยู่ตลอดนะครับ นี่ลักษณะนี่ นี่ปล่อยน้ำเข้าไป นี่เป็นทอ โอ้หลายอีหลีครับพี่น้องผม มันก็สิหลายหมื่นต้นอยู่เด้อเพิ่นเฮ็ดนี่ เบิ่งแล้วพุ่นน่ะยาวอาดลาดเลยครับ นี่ครับแปลงที่เพิ่นกำลังเก็บผลผลิตอยู่เดี๋ยวนี้ครับ พุ่นน่ะ เว้ย ตอนเช้าบ่ต้องยาก ว่าสิเอาไปขายไสบ่ต้องปวดหัวตรงนั้นครับมีคนมารับเอา อยู่ที่สวนเลยครับ เอารถมารับเอาเลยอยู่ที่สวน ก็เจ้าก็ไปจำหน่ายอยู่ที่ตลาดเฮาเป็นผู้ผลิตอย่างเดียวว่าแต่เพิ่นว่า โอ้ย งามคักครับดกพร้อม ถั่วพันธุ์เพชรหยกคือกันบ่นี่คือสิดกแท้ อันนี้เพิ่นเก็บไปตอนเช้าแล้วครับพวกพ่อค้ามาเอาไปแล้ว เหลือแต่หน่วยน้อยมัน เนี่ยหน่วยกำลังพอเก็บก็มีครับ โอ้ยหลายครับพี่น้องผม นี่คือสวนของผู้ซอยเอกสิทธิ์ ทองหนุนครับพี่น้องโอ้ย เอกสิทธิ์ทองหนุนครับหรือผู้ซอยยัน บ้านคำเกิดหมู่7ครับแต่ว่ามาเฮ็ดอยู่ในพื้นที่ เพิ่นมีอยู่หมู่4เพิ่นก็มาเฮ็ดอยู่หมู่4เนี่ยคือถั่วฝักยาวครับ ผู้ใดกินเจ ในช่วงนี้นะครับ เหมาะที่สุดเลยวันนั้นเนาะ โอ้งามหลาย ออกจากถั่วฝักยาวแล้วแปลงนี้เป็นถั่ว โอ้ถั่วหยังผู้ซอยนี่ บักถั่วปีว่าซั่นคุณนายเพิ่น ฮ้องมาบอกครูโคกเพิ่นรีต้นว่าครูโคกบ่รู้จักหลายเด้อครับพี่น้องผมบุญ เป็นภูมิเตี้ยๆครับ หน่วยสีแหล่ๆครับพี่น้องผม แต่ว่าคนอีสานมักคักก็คือถั่วนี่แหละครับถั่วปี ถั่วปีนี่มันสิ มีอายุของมันอยู่ก็ติดประมาณ สมว่าถั่วปีนั่นแหละครับ ในช่วง ก็แล้วแต่ที่ปลูกนะก็ปลูกได้อายุมันแล้วมันก็สิ มีหน่วย หลายครับ โอ้ยผลผลิต หลายให้ขนาดเก็บไปขายเลยเด้ครับมื้อเช้าก็เอามาพวกตลาดมาเอาแล้ว พูดนะ งามคักว่า โอ้ยหลายหลายหลายพี่น้องผม ต่อจาก สวนถั่วแล้วก็เป็นสวนมันครับพี่น้องผมมันสำปะหลัง ยาวไปพุ่นแล้วของผู้ซอยเอกสิทธิ์ ด้านข้างนี้ เป็นแตงไทยซะเด้บ้านนี่โอ้ยเราเฮ็ดเบิดส่วนตัวแนวผู้ซอยสิทธิ์แหม ผู้ซอยเอกสิทธิ์ผู้ซอยยันแหมอันนี้เพิ่นเก็บไปแล้วครับเดี๋ยวครูโคกสิตามไปเบิ่งผลผลิตอยู่หน้า ถนน ดำนะครับสายอรุณประเสริฐ ยโสธรอำนาจเจริญครับวางขายสนั่นปันปิ่นเลยผู้ใดไกลมาทางนี้ก็มาซื้อเลยครับเด้อ นั่นครับแตงไทยครับ แตงไทยโต แตงโมหวาน แม่นบ้านคำเกิดกับพี่น้องผมสังเกตสัญลักษณ์ของ อบต.กระจาย คือรูป แตงโมครับอันนี้แตงไทยครับ พี่น้องเห็นบ่ ย่างไปบ่ระวังเหยียบ แตงเพิ่นเด้ครับบ่กล้าเข้าไปในครับพี่น้องผมมันหลาย มีแต่หน่วยงามๆครับพี่น้อง นี่คือสวนของผู้ช่วยเอกสิทธิ์ครับ หรือผู้สายยันครับพี่น้องผม ที่พี่น้องเห็นอยู่หัน แนมไปมีปลาหญ้านำ นี่หมายถึงแตงที่เพิ่นเก็บแล้วเด้อ แตงเพิ่นเก็บแล้วออกตลาดแล้วครับ เหลือแต่หน่วย จังใดล่ะ มันสร้างราคาบ่ได้ปานใดมันก็ค้างสวน บ่ได้ทิ่มครับ ให้พี่น้องประชาชนผู้มักของถูกก็มาเลือกเอาอีก ขายจนเบิดครับพี่น้องผม แนมไปเขียวๆแม่นเบิดตลอดตาย คือทำเงินแปลงนี้นี่ หลายแสนครับพี่น้องผม มันเป็นรุ่นๆไปไหม อันนี้สรุปทั้งปีก็ติ ก็หลายแสนนะครับพี่น้องผม ต่อปี นี่คืออาชีพเกษตรกรวิถีชีวิตชาวอีสาน ผู้ขยันก็คือเอาตัวรอด ผู้ขี้คร้าน ก็เป็นหนี้รอรับจากรัฐบาลแหละครับพี่น้องผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบบุญขอบคุณท่านผู้ซอยเอกสิทธิ์ หรือผู้ซอยยัน ท่องหนุนด้วยเนาะ
ครับ ทองหนุนครับ
ครับ ขอขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูงครับที่อนุญาตให้ครูโคกได้มาทำคลิปนะครับ พี่น้องที่กินแคนตาลูป ก็คิดถึงหน้าผู้ซอยเอกสิทธิ์เด้อ ผู้ใดที่ไปซื้ออยู่หม่องใดล่ะก็ได้ เพราะว่า กายมาอยู่ทางใหญ่นี่เขาเจ้าขายเต็มอยู่ครับ ออกจากผลผลิตเฮานี่เนาะ
แม่นครับผม
อ๋อ <laughs> เอา ขอบุญขอบคุณแทนพี่น้องประชาชนหลายๆครับผม ขอบคุณครับ